หวังว่าสักวันหนึ่งจึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แค่มาลองลองลองให้ฉันตายใจ ลืมไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจากเครื่องบินบาดฝนลงมาต่อสัญญาของเทียม รักคนใจพี่คนเกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ฝันไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากกลอนแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกลใครจะรู้ไปแล้วโดยแน่รักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งช้ำ ถึงเธอไปไม่กลับยังคอยนับวันเดือนข้ามฟ้า ปฏิทินดารายังส่งยิ้มมาภาพตามหัวใจ โยนเขาคลาไว้มับเสียแล้วเพลงไม่ต้องท่องสงเยอะใจ หลงคาราบาวทั้งยาวทั้งใหญ่จางก็หาไม่เจอ หลงคาราบาวทั้งยาวทั้งใหญ่จางก็หาไม่เจอ
สนุกไหมครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักแข้งพักขา นะครับจะลองเรามาฟังเพลงช้ากันสักสองสามเพลง นะครับ เนี่ยอย่างพี่ลูก พี่อ้วนเนี่ยเพิ่งร้องไปนะเป็นเรื่องของคนอกหักนะครับอกหักก็ไปทนอยู่มันกับมันทำไม นะครับ ใช่ไหมครับ อย่างผม ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเหรียญน่ะปกติเขาจะว่ามีสองด้าน แต่จริงๆแล้วเหรียญมีสามด้าน เชื่อไหมครับทุกอย่างบนโลกใบนี้มีสามด้านหมดไม่ว่าจะเป็นกระดาษโทรศัพท์มือถือหรือกีตาร์ นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีด้านข้างก็กลายเป็นสูญญากาศหมดทุกสิ้นอย่างเสื้อตัวนี้เห็นไหม เนี่ยดูนะด้านหน้านะ ด้านหลัง ด้านข้าง เสื้อสหบาทาถ้าไม่มีสามด้านมันก็เป็นเสื้อไม่ได้ถ้าไม่มีสามสหบาทาก็เป็นคาราบาวไม่ได้นะครับถ้าใครอยากซื้อนู่นเลยครับเต็นท์เล็ก บาวสโตร์นะครับอย่าไปซื้อของปลอมนะครับซื้อของจริงใส่ให้หมดเลยทั้งประเทศเลย70กว่าล้านคนเนี่ยนะครับทีนี้ผมจะร้องเพลงสำหรับคน ที่อกหักมา อ่ะอกหักปุ๊บ อกหักปุ๊บแล้วก็หาใหม่ปั๊บอกหักปุ๊บแล้วก็ห หาใหม่ปั๊บเอาอกหักปุ๊บหาใหม่ปั๊บอกหักปุ๊บแล้วก็หาใหม่ปั๊บอกหักปุ๊บ อกหักปุ๊บ อกหักปุ๊บ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองนะครับผมก็ไปแต่งเป็นเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ ตีผิดเหรอ อันนี้มาร้องแก้อกหักไหนใครอกหักยกมือขึ้น อ่ะวันนี้พี่แอดนี่ ไม่คิดมากนะครับถ้าใครอกหักมันนั่งเสียเวลาทำไมชีวิตมันแสนสั้น นะครับเดี๋ยวหาแถวนี้ก็เจอ ถ้าหาไม่เจอมาหาพี่รี่ เฉพาะผู้หญิง <laughs> โอเคครับคนขี้โกงครับ บอกกับเขา ว่าเรา แค่เพียงเจ็บใจ ได้ไหม หัวใจ เจ้าเคยผิดหวัง ต่อไปนี้ ไม่มีไม่